เอาล่ะเอาล่ะทุกคนมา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 เหนื่อยกันแย่เลยนะคะมาพักทานของอร่อยดื่มชาอุ่นๆก่อนอูหลงนะจ๊ะเชิญจ้ะเชิญนี่พี่ไม่ได้มาตามงานนะจ๊ะแค่อยากจะเช็คอะไรหน่อยว่าถ้ามีอะไรต้องแก้ไขเนี่ยจะได้ช่วยๆกันป้องกันไม่ให้เกิดความผิดพลาดดีเลยจะชมอยู่ว่า PowerPoint ที่เธอทำนะใช้ได้นะรูปสวยดีเด็กๆเขาชอบแต่ว่าเนื้อหาเนี่ยมันเยอะเกินไปฉันก็เลยต้องปรับปรับหน่อยมันเป็นยังไงคะครูโกะไหนตกลงกันว่าอ่านไลน์แล้วจะตอบทันทีไง
กำลังจะพิมพ์ส่งไปว่ากำลังจะส่งค่ะ
ฉันกำลังจะต้องไปสอนแล้วแล้วจะให้ตรวจตอนไหน
ตรวจตอนนี้เลยไหมคะ
ไม่ทันแล้วค่ะส่งมาน้องโกะ
คะ
ไปไหนจ๊ะ
กลับบ้านค่ะ
ดีเลยเดี๋ยวพี่ไปส่งอะเดี๋ยวพี่ไปส่งไป
สวัสดีครับ
ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะก็ขอขอบคุณสำหรับคำชมค่ะไอเดียการจัดงานเมื่อวานเนี่ยนะคะก็ได้มาจากประสบการณ์สอนเกือบยี่สิบปีของดิฉันเองนะคะซึ่งดิฉันก็ตั้งใจอยู่แล้วนะคะว่ามันจะต้องออกมาดีค่ะแล้วมันก็ออกมาดีเกินกว่าที่คิดไว้จริงๆด้วยค่ะ